นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งเพิ่นดำนาครับ เพิ่นดำนาอีหลีเด้อครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นดำนา ดำเพื่อให้ได้ข้าวกินครับ บ่แม่นว่ามาสร้างคอนเทนต์ครับ นี่ครับ นี่บริเวณนี่ก็เบิ่งติครับพี่น้อง นี่คือไฮ่นาเพิ่นครับ ไฮ่นานี่ก็จะบ่มีน้ำเลยครับ นี่ครับ ก็จะแห้งแล้งครับ ปีนี้เพิ่นดำนาถืกช่วงที่ฝนบ่ตกครับ ช่วงแห้งแล้งครับ คันถ้าจะท่าฝนก็กล้าเพิ่นก็จะบังครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยจำใจก็ต้องดำผง ดำผงไปนำ สูบน้ำใส่ไปนำครับ นี่ครับ ดำนาแบบบ่มีน้ำครับ นี่ครับ เพิ่นดำนาผง เพิ่นดำมื้อวานนี่ครับ โอ้ ซ่อมฮอดอันข้างตอหั่นนี่ นี่ครับ แต่บ้านเฮา แต่สมัยก่อนเพิ่นก็จะใช้หมากจกแนวนี้ครับ เพิ่นเอิ้นว่าซ่อม ซ่อมหม่องที่รถไถหรือว่าควายเขาไถบ่ได้ครับ ซ่อมดินซ่อมนา แม่น ขุดตามแกกันแท่นา หรือว่าขุดตามอันต้นไม้ที่หม่องที่เขาบ่ได้ครับ หม่องที่ไถบ่ถึงครับ เพิ่นก็จะใช้หมากจกแนวนี้ครับ พี่น้องว่าดำแล้วจะได้กินบ่ครับพี่น้อง นี่เป็นการดำนาครับ ดำนาคันถ้าบ่เฮ็ดก็สิบ่ได้กินอีหลีเนาะ แต่ว่าปีกายนี่ก็ดำนาผงคือกันแน่เนาะ ปีกายนี่ก็ได้มาเบิ่งดำนา ดำนาผงเพิ่นก็ได้เกี่ยวได้กินอยู่เด้ครับพี่น้อง
พ่อเป็นเมียเพิ่นก็พาดำผง
นี่เป็นกล้าครับ นี่ครับ เบิ่ง เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับ พามาเบิ่งเพิ่นวางกล้าครับ นี่ครับ เป็นกล้าข้าวครับ เป็นกล้าข้าวที่เพิ่นหลกแล้วเพิ่นจะเอามาดำครับ เพิ่นเอามาวางไว้ครับ เพิ่นมาวางไว้แล้ว บ่มีน้ำครับ เพราะว่าฝนบ่ตกครับ นี่เพิ่นเอามาวางไว้ นี่ครับ ก็เริ่มแห้งแล้วครับ นี่ครับ เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะวางเป็นแถวยาวไปเลยครับ ครับ บ่มีน้ำพอปรับเลยครับ เพราะว่าฝนก็บ่ตกครับ ฝนก็บ่ตกก็แห้งก็แล้งครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิดำแนวใดครับพี่น้อง นี่ครับ แผนกต่อสายยางกำลังต่อสายยางครับ ต่อสายยางจะดูดน้ำมาใส่ไฮ่นาดำครับ มาเฮ็ดยากตายแต่เฮ็ดนาเนาะ <laughs> นี่ครับ การเฮ็ดนาครับ เฮ็ดยากอีหลีครับพี่น้อง ซ้ำสิได้ข้าวมากิน
แต่ว่าสิไปใส่
พู้นครับ
อันนั้นเงาอยู่ค่ะนั่น
ทางนั้นกำลังดำครับ ดำนาผงครับ ดำนาก็เลือกดำอยู่หม่องที่มีฮ่มครับพี่น้อง เพราะว่าดำนาบ่มีน้ำครับ แดดก็ฮ้อนฮ้อน นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งเพิ่นดำนาครับ เพิ่นดำนาอีหลีเด้อครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นดำนา ดำเพื่อให้ได้ข้าวกินครับ บ่แม่นว่ามาสร้างคอนเทนต์ครับ นี่ครับ นี่บริเวณนี่ก็เบิ่งติครับพี่น้อง นี่คือไฮ่นาเพิ่นครับ ไฮ่นานี่ก็จะบ่มีน้ำเลยครับ นี่ครับ ก็จะแห้งแล้งครับ ปีนี้เพิ่นดำนาถืกช่วงที่ฝนบ่ตกครับ ช่วงแห้งแล้งครับ คันถ้าจะทาฝนก็กล้าเพิ่นก็จะบังครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยจำใจก็ต้องดำผง ดำผงไปนำ สูบน้ำใส่ไปนำครับ นี่ครับ นี่คือชีวิตจริงครับ นี่ครับ นั่นสายยางเพิ่นครับ เพิ่นปั่นเพิ่นคาดไว้แล้ว เพิ่นก็จะดูดน้ำใส่ครับ แต่ว่าดูดบ่ทันครับพี่น้อง น้ำก็น้อยครับ น้ำก็อยู่ไกลครับพี่น้อง พู้นครับ น้ำอยู่พู้นไกลๆ พู้นครับ พออยู่ทางพู้นก็เป็นฮ่องครับ เป็นฮ่อง น้ำก็น้ำไหลก็น้ำไหลบ่แฮงครับ เป็นฮ่องบ่ แนวบ่แม่นเป็นห้วย เป็นแม่น้ำครับ เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากฝายจากอันนี้ครับ จากฝายจากไฮ่นาเพิ่นครับ นี่ครับ ดำนาก็สิดำแปลก แปลกกว่าที่เคยเห็นครับพี่น้อง เพราะว่าดำนาปกติเพิ่นจะดำถอยหลังครับ อันนี้เพิ่นดำเดินหน้าครับ สาเหตุที่ดำเดินหน้าครับ เพราะว่าเป็นดำนาผง ขนาดเฮาดำถอยหลังนี่ก็จะฮอยตีนเฮาที่เหยียบไปครับ เหยียบไปก็จะเฮ็ดให้ดินแจบลง แจบลงก็จะเฮ็ดให้แก่นครับ ก็ดำบ่ได้ครับ ก็เลยแก้ปัญหาครับ แก้ปัญหาการดำนา ดำนาผงนี่ก็ต้องดำเดินหน้าครับ บ่แม่นดำถอยหลังครับ นี่ครับ หลังจากเพิ่นขึ้นไปกินข้าวครับ นี่ครับ มื้อเช้านี่เพิ่นมา เพิ่นดำได้น้อยเดียวครับ นี่ครับ เพิ่นไปกินข้าวมาครับ เพิ่นก็หาบกล้าลงมานำพร้อมครับ นี่ครับ กล้าเพิ่นหาบมาก็เริ่มแห้งเริ่มจะตายแล้วครับ เพราะว่าหม่องเพิ่นตั้งกล้าบ่มีน้ำ นี่ครับ บ่มีน้ำ นี่ครับ เป็นการเฮ็ดจริงทำจริงครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะหาบไปพู้นครับ หาบไปใส่น้ำพู้นครับ นี่ครับ เพิ่นก็หิ้วไปครับ หิ้วไป ไปจุ่มน้ำไว้ครับ เพราะว่าน้ำนี่เพิ่นสูบขึ้นมาครับ สูบขึ้นมาครับ สูบ น่าจะสูบอยู่เบิดมื้อก็บ่เต็มไฮ่ดอกครับ นี่ครับ นี่คือไฮ่นาเพิ่นครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการได้ดำผงคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันครับ ย้ายสายยางครับ สายยาง สายยางดูดน้ำครับ ย้ายขึ้นไปหม่องมันโนนๆ ขึ้นไปมันหม่องมันสูงๆ ครับ นี่ครับ คันถ้าบ่ดูดน้ำใส่ซะเลยก็ย้านตายครับพี่น้อง ย้านข้าวตาย ย้านเพิ่นบ่ได้กินครับ แต่ว่าดูดใส่แนวนี้ก็จักสิได้กินบ่ได้กินครับ นี่ครับ เพิ่นก็ดำนั่นนะครับ ก็เริ่มดำจากแดดเข้ามาหาฮ่มครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ฮ้อนครับ นี่ครับ เจ้าของถิ่นเพิ่นก็นอนอยู่นี่ครับ นี่ครับ ทั้งคนทั้งเจ้าของถิ่นครับ มาดำนาซอยกันครับ อันผู้นอนเบิ่งก็นอนครับ <laughs> นี่ครับ การเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาครับพี่น้อง ก็อาศัยฟ้าอาศัยฝนครับ อาศัยฟ้าอาศัยฝน คันถ้าฟ้าฝนบ่ตกลงมาก็จักสิได้กินบ่ได้กินครับ ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็เฮ็ดไปตามภาษาครับพี่น้อง
วัน มึงว่ามันคือพ่อบ่อีน่ะ
ไผ
อีดำๆ น่ะ อีเอื้อยอีนี่ติ
เออ
เว้านี่ว่ามันฝนตก สั่นจึกๆ เนาะ เว้ายิ้มบ่หัว
เออ โอ้ ดำนามันแดดแท้เด้อ
โอ้ย ส่องขึ้นไปมันแดดได้บ้าง
เออ
มันแดดแบบนี้ล่ะ แต่ว่าดินเขาจะว่าลมเพียง
เออ แม่นอยู่
แต่ว่าเพิ่นเป็นไข้ย้อนดินลม
เออ
เขาบอกเพิ่นลกกล้า ไม่ประจบ ไม่ใช่จบ จะมัดกล้าเด้อ จะได้ไปดำ ว้าว กูสิดำเพิ่นว่าว้าย
<laughs>
เพิ่นสั่ง
เขาจ้างมื้อละเท่าไหร่เกาะ
มื้อละ 400
มื้อละ 400
เขาเจ้าของ
มื้อละ 400 เอาข้าวไปนำ แต่ว่ากับเพิ่นบ่
กับเฮา
กับเฮาพร้อม
กินแต่น้ำ
เออ
คันวัน 300 ตัวเขาจังเรียก
400 นี่เอาข้าว เอากับไปกิน เขาให้กินแต่น้ำ เขาหาน้ำให้กิน
น้ำพอไปกินเลย
นั่นก็คือว่าหั่นล่ะเนาะ แนวจังหวัด 400 400 ก็หา พอหาไปกินเองอยู่ดอก ข้าวกับข้าวนั่น
นี่บ่
ฮะ
จะรับเองแน่ จะเสียวัน 300 คือ 400 เขาก็ถาม
เออ คันถ้า 300 เขาสิเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
จะเอา 400 จะกระเตรียมไปเอง
เออ นี่ครับ การดำนาผงก็จะดำไปจังซี่แหละครับ นี่ครับ พี่น้องว่าดำแล้วจะได้กินบ่ครับพี่น้อง นี่เป็นการดำนาครับ ดำนาคันถ้าบ่เฮ็ดก็สิบ่ได้กินอีหลีเนาะ แต่ว่าปีกายนี่ก็ดำนาผงคือกันแน่เนาะ ปีกายนี่ก็ได้มาเบิ่งดำนา ดำนาผงเพิ่นก็ได้เกี่ยวได้กินอยู่เด้ครับพี่น้อง
พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาดำผง
นี่ครับ บางคนก็จะถามว่าเป็นหยังคือดำนาผงคือบ่ถ้าดำนาน้ำ มันถ้าบ่ได้ครับพี่น้อง ก็ดังที่เคยเว้าล่ะครับ เพราะว่าถ้าไปกล้าก็จะบังครับ มันก็ลาไปนำพร้อม นี่ครับ เพิ่นก็หาบกล้ามาถิ่มลงอีกแล้วครับนี่ โอ้ ซ่อมฮอดอันข้างต่อหั่นนี่ นี่ครับ แต่บ้านเฮาแต่สมัยก่อนเพิ่นก็จะใส่หมากจกแนวนี้ครับ เพิ่นเอิ้นว่าซ่อม ซ่อมหม่องที่รถไถหรือว่าควายเขาไถบ่ได้ครับ ซ่อมดินซ่อมนา แม่น ขุดตามแก่กันแท่นา หรือว่าขุดตามอันต้นไม้ที่หม่องที่เข้าบ่ได้ครับ หม่องที่ไถบ่ถึงครับ เพิ่นก็จะใช้หมากจกแนวนี้ครับ แต่ว่าคันถ้าดำนาผงแนวนี้ คันถ้าจ้างคนนี่หลุบเลยเนาะ หลุบเป็นหลุบ <laughs> ดำเบิดมื้อก็บ่ได้ไฮ่หนึ่งครับ นี่ครับ คันถ้าจ้างคนก็มื้อละ 300 ถึง 400 ครับ ดำก็มื้อหนึ่งก็ได้บ่หลายครับ เพราะว่าเป็นนาดำผง คันถ้านาดำน้ำครับ ที่เพิ่นมีน้ำมีหยังก็ดำ ก็จ้างคนดำก็จะคุ้มค่ากว่าครับ นี่แหละครับ คือชีวิตชาวนาครับ ชีวิตชาวนา มันขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝนครับ คันถ้าบ่เฮ็ดบ่ทำก็บ่ได้กินครับ นี่ครับ แต่ว่าการเฮ็ดนาครับ เฮ็ดนาคันถ้าวางแผนดีๆ ครับ แต่หัวปี ถ้าเฮาตกกล้า ตกกล้าดูดน้ำตกเอาครับ มันจะมีช่วงหนึ่งครับ ช่วงหนึ่งฝนจะตก ก็จะมีน้ำหงครับ เพราะว่าเฮาถ้าฝนตกครับ ถ้าฝนตกเฮาจั่งตกกล้า พอตกกล้า กล้างามแล้วฝนก็ทิ้งช่วงครับ มันก็จะเป็นสภาพนี้ตลอดครับ ก็มีอย่างเดียวคันถ้าแก้ปัญหาได้ก็คือ แต่หัวปีก็ดูดน้ำตกกล้าครับ พอฝนตกมาก็ลกกล้ามาดำได้เลยครับพี่น้อง นี่บ้านเฮามันก็สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ ฝนถิ่มช่วงทุกปีครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นไฮ่นาครับ นี่ก็เป็นไฮ่นาที่เพิ่นไถ เพิ่นไถหุดไว้ครับ เพิ่นบ่ทันได้ไถดำครับ นี่ครับ ก็เบิ่งสภาพครับ เบิ่งสภาพความแห้งแล้งครับ ความแห้งแล้งเป็นจั่งใดครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ไฮ่นาที่เพิ่นดำครับ นี่เพิ่นดำร่องรอย ร่องรอยเพิ่นสูบน้ำครับ เพิ่นสูบน้ำดำครับพี่น้อง สูบน้ำดำก็ น้ำก็บ่ทั่วไฮ่ครับ บ่เต็มไฮ่ครับ น้ำก็บ่พอสิอันนั้นครับ บ่พอสิทั่วไฮ่ ตามภาษาบ้านเฮาเอิ้นบ่ทั่วไฮ่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่เพิ่นดำ นี่เพิ่นดำนาผงครับพี่น้อง นี่ครับ ดำนาแบบบ่มีน้ำเด้ ดำนาแบบบ่มีน้ำครับ นี่ครับ เพิ่นดำนาผง เพิ่นดำมื้อวานนี่ครับ นี่ครับ เพิ่นน่าจะดำมื้อวานนี่ครับ เพราะว่าผมมาบ่ได้มาถ่ายครับ บ่ได้มาเห็นเพิ่นดำครับ นี่ครับ นี่ครับ การเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็น่าจะเฮ็ดยากแบบนี้แหละครับ นี่ครับ การเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็บ่คิดว่าจะเฮ็ดยากปานนี้ครับ นี่ครับ ดำนาผงครับ ดำนาบ่มีน้ำครับ ก็ย้อนได้กินครับพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเฮา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาลำบากอีหลีครับ นี่ครับ ก็เป็นสายยางหรือว่าสายผ้าใบที่เพิ่นจะดูดน้ำมาดำนาครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพเพิ่นดำแล้วครับ ครับ นี่นะคือสภาพดำแล้วครับ ก็เหี่ยวครับ เหี่ยวลงครับ เหี่ยวลงยุบลงเลยครับพี่น้องครับ หลังจากดำแล้วครับ บางต้นก็จะเป็นสภาพแนวนี้ครับ